สวัสดีผู้ขายทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำช่องทางการชำระเงินใน Shopee กัน หลังจากคำสั่งซื้อสำเร็จแล้ว ท่านจะได้รับเงินเข้า Seller Balance ภายใน สองถึงสาม วันทำการ ซึ่งท่านสามารถถอนเงินได้จากบัญชีร้านค้า เข้าสู่บัญชีส่วนตัวของท่านได้ทันที ทำการผูกบัญชีร้านค้ากับแอปพลิเคชันของ Shopee โดยเข้าไปที่เมนูร้านค้าของฉัน และเลือก Seller Balance จากนั้นไปที่ตั้งค่า เลือกบัญชีของฉัน และเพิ่มบัญชีเข้าไปได้เลย นอกจากนี้ท่านยังสามารถเพิ่มบัญชีผ่านหน้า Seller Center ได้ โดยเข้าไปที่เมนูรายรับของฉัน และเลือกบัญชีธนาคารของฉัน นอกจากการถอนเงินแล้ว ท่านยังสามารถตรวจสอบยอดเงินใน Seller Balance และดูประวัติการทำรายการที่ผ่านมาได้อีกด้วย ท่านสามารถดูยอดเงินได้ที่เมนู รายรับของฉัน ในหน้า Seller Center และกดถอนเงิน โดยเลือกบัญชีธนาคารที่ต้องการพร้อมระบุจำนวนเงินลงไป หรือถอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน Shopee โดยเข้าไปที่การถอนเงิน แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการ แล้วกดตกลง ท่านสามารถเข้าไปดูการทำธุรกรรมที่ผ่านมาได้ผ่านหน้า Seller Center เช่น รายรับจากคำสั่งซื้อ การถอนเงิน การคืนเงินจากคำสั่งซื้อ รายการปรับปรุง จ่ายด้วย Seller Balance และการเติมเครดิตอัตโนมัติ เริ่มใช้ Seller Balance เพื่อความสะดวกในการติดตามรายรับ และการทำธุรกรรมของท่านได้ตั้งแต่วันนี้ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขาย โดยเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วไปเริ่มขายกันได้เลย